อิฐมันรกจังเลยนะเนี่ย คุณแยมครับ ช่วยไปเก็บอิฐตรงนู้นหน่อยได้ไหม ผมว่ามันรกไปนิดหนึ่งนะ
เรียนก็ไม่ได้เรียน พ่อก็ตายแม่ยังมาป่วย เอาสิเฮ้ยพวกแก เย็นเนี่ยเราจะไปกินอะไรกันดีอะกินหมูกระทะป่ะ
ไม่เอาไม่เอา มันไม่แพงอ่ะ
แล้วแกจะกินอะไรอะ ระดับแม่ก็อยู่กับพวกเราต้องกิน ไปดินเนอร์ที่ตึกใบหยกกันไหมล่ะ
เออแบบนี้ก็ดี เฮ้ยแต่ก่อนนะ คุณคุณ อ๋อ นี่มันยายแยมเพื่อนสมัยประถมนี่
ใช่ไอแยมที่บ้านจนๆปะ
ใช่ ทำไมชีวิตตกต่ำได้ขนาดเนี้ย
ตกต่ำจนถึงมาเป็นภารโรงเลยเหรอ แหม เป็นภารโรงเงินเดือนจะสักเท่าไหร่กันเชียว เอาเม่นเองเหรอ ไม่ได้เจอกันนานนะ
ไม่รู้จักจำไม่ได้
เฮ้ย อย่าไปทักที่ข้างนอกนะ อายคนอื่นเขา
อืม
ปะพวกแกไปกันเถอะเหม็นกลิ่นคนจน
อีว
ไม่ไหวเลยคนพวกนี้
แยม เราซื้อน้ำมาขอโทษอะเรื่องเมื่อเช้าพวกเรารู้สึกผิดจริงๆนะ กินสิแยม น้ำเย็นๆ ทำงานมาเหนื่อยๆไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะ แต่ว่าเรายังไม่ค่อยหิวอ่ะ
กินเลยไม่ต้องเกรงใจพวกเราอุตส่าห์ซื้อมาให้
กินเลยแก กินเลย
เรายังไม่ค่อยหิว
สงสัยแยมจะกินดีๆไม่ได้ใช่ไหม ฮะ
ฮะ กินดีๆไม่ได้เหรอ กินสิ กินสิแยมกินสิ
กินลงไป
ถ่ายคลิปมาเลยแพร
แพรถ่ายคลิป
ได้
ประจานให้โลกมันรู้
ถ่ายมาเลย
กินดีๆไม่ได้ใช่ไหม ลงมากินข้างล่าง
อ๋อ
ลงมา
อร่อยไหมแยม
กิน
กินอีกสิแยม
อร่อยไหม คนแบบแกสมควรแล้วแหละ ไปอยู่กับพวกเราไม่ได้หรอก
น้องฉันต่ำเลย
เอ้าเพื่อนเป็นอะไรอ่ะทำไมดูเศร้าโทรมจังเลย
เหมือนเพื่อนโดนทำร้ายมาเลยอ่ะ ไปดูเพื่อนหน่อยไหม
เอ้าแยมทำไมเป็นแบบนี้อะสภาพทำไมเป็นแบบนี้ เหมือนมีคนมาแกล้งเลย
เราโดนเพื่อนเม่นรังแกอะ เอาแล้วทำไมโดนเพื่อนเม่นรังแก แล้วหัวหน้ารู้ไหม
เรา ไม่ไม่รู้เรายังไม่ได้บอกหัวหน้าเลย
เราจะช่วยยังไงได้บ้าง
เราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างนี้เราต้องบอกหัวหน้าแล้วนะ แกต้องไปบอกหัวหน้านะให้เขาจัดการเลย
โอเค
เอ้ย
บอกหัวหน้าแล้วนะ ใช่สงสารแยมอ่ะ
ใช่เราต้องฟ้องเรื่องนี้ครูอังคณาแน่
แค่นี้ก่อนนะ ว่าไงมีอะไรกัน
เอ่อคือหัวหน้าครับคือผมเห็นเหมือนเขาทำกลั่นแกล้งใครสักคนหนึ่งครับหัวหน้าครับใช่ไหมพวกเรา
เหรอ
ใช่
แล้วใครล่ะ
เออ ภารโรงที่ชื่อแยมอะค่ะเขาโดนกลั่นแกล้ง
อ๋อผมเห็นละเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อครับฝากจัดการด้วยครับหัวหน้านะครับ
โอเคโอเค
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็มากันครบแล้วนะ ผมรู้เรื่องหมดแล้วนะว่าพวกคุณทำอะไรกัน ใครรู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรผิด พูดออกมา ในเมื่อไม่มีใครพูดอะไรงั้นผมขอเชิญคนบางคนมาก่อนนะ แยมเข้ามา คุณบอกได้ไหมว่าใครเป็นคนแกล้งคุณ
แยมเธอโดนทำอะไรไว้เธอก็พูดออกมาเลยใช่ไหมพวกเรา
จริงจริงค่ะ
ในเมื่อไม่มีใครพูดอะไรนะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยผมเห็นมาหมดแล้วนะ รวมถึงมีคนมาฟ้องผมด้วย ว่าคุณทั้งสามคนมีอะไรจะแก้ตัวไหม
ไม่มีค่ะท่านประธาน มีหลักฐานหรือเปล่าล่ะ คนที่กล่าวหา
ไหนคะหลักฐาน
ขอหลักฐานด้วยค่ะ fake news หรือเปล่า
พวกคุณเนี่ยต้องการหลักฐานใช่ไหมอยากรู้จริงๆเหรอ อ่ะนี่ อ่ะ
ไหม ลงมากินข้างล่าง ลงมา
อร่อยไหมแยม กินอีกสิแยมไม่จริงอ่ะ
อร่อยไหม
แกปล่อยหรือเปล่าแพร เปล่านะ แกหรือเปล่า หรือแก
ไม่ได้ปล่อยฉันไม่ได้ถ่ายโทรศัพท์ใคร
แล้วใครทำอ่ะ
มันไม่สำคัญหรอกว่าใครเป็นคนปล่อยคลิป บทลงโทษของพวกคุณน่ะผมเตรียมไว้แล้ว นั่นคือการไล่ออกเท่านั้น